สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story นะจ๊ะเนาะ ไปร้านค้ามาจ้ะกำลังสิ ออกจากร้านค้ากำลังกลับบ้านนะจ๊ะ หิมะก็ยังลงหลายคือเก่าอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ โหดโพ นั่งจ้ะ เฮ้ย ขาวไปทั่วประเทศเลยพี่น้อง ยังลงหลายอีกคือเก่า อย่าลืมนะจ้าใครมาคลิปยายโดนัทฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในได้อจ้ะเด้อ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้ยายโดนัทนะไม่ได้จ้ะพี่น้อง บ่มีวี่แววว่าสิหยุดลงเลยพี่น้องเอ้ย หนาวคักหนาวแน่ เหลียวบ่เห็นหลังคาบ้านแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปใส่ก็สิเห็นแต่สีขาว คนทางเมืองไทยเฮาผู้ใดมักความ เย็นความหนาว แนะนำให้มาเที่ยวทางนอร์เวย์ด้วยจ้ะ มาช่วงนี้เลย รับรองว่าบ่ผิดหวังจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง คือปะการังบ่ฮู้เจ้าว่า ติดนำต้นไม้เนาะจ้ะ หิมะตกลงมา มาค้างนำต้นไม้ คือปะการัง สวยงาม มันก็รถไถใหญ่เกดหิมะออกจากถนนจ้ะ ภาพเคลื่อนไหวก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ทุกคน ถือกล้องย่างเนาะจ้ะเนาะ มันก็สิประมาณนี้ ก็สิบ่นิ่งเนาะจ้ะ สวยงาม คือปะการังในทะเลเลย วิวข้างทางเนาะจ้ะ ต้นไม้บ่มีใบ มีแต่หิมะ เบิ่งพวกทำงาน ทำงานก็ทำอยู่ในหิมะ คลิปนี้ก็สิมีแต่ความสวยงามของหิมะเนาะจ้ะพี่น้อง ไปใส่กะขาวเต็มไปหมดจ้ะพี่น้อง เมื่อวานตักออกจากหน้าบ้านบัก จนเหนื่อยแย่แล้วจ้ะ ตักออกหมดแล้วลงใหม่อีกเต็มอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วก็บ่ดี ออกนอกบ้านก็เปียก ไปไสก็ยาก หิมะลงก็ไปไสมาไสยากคือกันจ้ะพี่น้อง หนาวเย็น บ่ดีจักอย่างทั้งฝนทั้งหิมะ แถมหิมะยังเฮ็ดให้ถนนลื่นนะจ๊ะ ย่างบ่ระวังก็มื่นล้มหัวฟาดพื้นได้ มีแต่แนวบ่พอดี เฮ็ดจั่งใดได้เนาะจ้ะ เป็นธรรมชาติสร้างมา เฮ็ดหยังบ่ได้ล่ะจ้ะ บ่มีผู้ใดห้ามได้ว่าอย่าลงเด้อ ตามฤดูกาลของมันนะจ๊ะ ทั้งรถคันนี้แทบสิบ่เห็นรถแล้ว โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ถือกล้องบ่ไหวจ้ะ หนาวเย็น เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ยายโดนัทนำเด้อจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า